สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกทั่วประเทศครับพี่น้องครับผมคำมอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ก็อยู่หน้างานฮ้อนอยู่พี่น้องแดดโอ้อย่างคักเลย อยู่อั่น <coughs> บางพลีครับตลาด โชคอำนวย เขตบางพลีสมุทรปราการครับพี่น้องครับ ผมก็อยู่ในรถผมนี่แหละ พอดีไปขออันใส่ไฟเสียค่าไฟ นำเขาอยู่เฮือนข้างๆนี่ครับพี่น้อง อยู่ร้านร้านนั้น ร้านทำ ลำโพงเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็เลยไปขอต่อเขาก็ให้เขาเสียค่าไฟซอยเขาเอาครับ จะได้ใส่พัดลมโอ้ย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  เหยียบหินแหลมพี่น้องโอ้ตาย เอา อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นว่าเนาะ โอ้โหพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ตนลงมาเหยียบหินแหลม เป็นแผลน้อยๆนึง อืมได้เลือดแล้วลงมาจากรถก็ได้เอาบ่เป็นหยังนิดหน่อย ไกลหัวใจ อ่านี่ครับพี่น้องครับ ทีมงานเขาก็จอดอยู่นี่เวทีก็ ตั้งอยู่ลานปูน อย่างดี โอ้เจ็บเด้ย่างยากเด้บัดนี้ แม็ก แม็ก แม็กแม็กอะไร แม็กไอ เวอร์ซาว นะครับ มาขอ ใส่ไฟร้านนี้แหละพี่น้อง อืมเพิ่นก็มีน้ำใจให้ต่อไฟไป แต่ว่าร้านนี้เพิ่นก็รับติดตั้งเครื่องเสียงเด้อ
มาเลยครับมาเด้อ
เออพี่น้อง
ร้านอยู่สมุทรปราการครับตลาดโชคอำนวยครับ
ตลาดโชคอำนวยเนาะอยู่อยู่หลังตลาดโชคอำนวยครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาติดตั้ง เครื่องเสียงรถยนต์ แบบได้มาตรฐานสวยงาม ออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญงาน อืมรีวิวให้พร้อมเลย
ครับ
สร้างอีหยังก็เฮ็ดอยู่นี่
ช่างเปิดครับ
ช่างปืด
ครับแม็กโอเวอร์ซาว
แม็กโอเวอร์ซาวครับ ผมก็มาขอใส่ไฟน้ำเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้อันนี้เฮ็ดตามลูกค้าสั่งแม่นบ่นี่ครับนี่
แม่นครับ
อ๋อ งบตั้งแต่เท่าไหร่เป็นต้นไป
สองหมื่นห้า
ตั้ง
ขึ้นครับ
ตั้งแต่สองหมื่นห้าขึ้นไปเนาะ ได้เลย
ถูกๆกับนี้ครับต่ำๆกับนี้ราคาต่ำกับนี้
เออเอามาคุยกันมาคุยกันราคาต่ำกว่านั้นก็มีนะครับเนี่ย เป็นเฮ็ดงามๆเลยพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ทั้งหมด
ตัวนี้บ่แพงเหมือนไดครับ
อืมสวยนั่นเนี่ย ติดไฟให้ด้วย มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ตัวหนึ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ย อันนี้ก็น่าจะมีลูกค้าสั่งมา เป็นมิกครับเป็นมิก ติดตั้งติดรถยนต์ อ่าฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่ผู้ใดสิมาติดตั้งเครื่องเสียงหรือเมื่อปิดปรึกษา นี่ครับช่างผู้ชำนาญงาน มาเลยที่นี่ อืม Mac Over Sound Iver Sound ตัวหนังสือเลื่อนล่าง อ้าวมื้อนี้เล่นอยู่ใกล้ๆเพื่อนนี่แหละนะครับผมก็ขอใส่ไฟเพื่อน เที่ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องครับมาแรงพอกันมากกันหลายๆครับ โดยเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูก อาจจะย้อนแสงในจักหน้อยละเด้อพี่น้อง นะครับ น้องๆแดนเซอร์ก็มีหม่องอยู่แล้วบัดนี้ใส่ห่านนะครับ ชีวิตหมอลำก็อย่างที่เห็น บางครั้งไม่ได้ว่าจะมีอะไรสวยหรู เสมอไปนะครับเนาะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องหน้าอาจจะมีแต่ความสวยงามแต่เบื้องหลังก็อยู่กันแบบ เอ่อ จังใดล่ะคืออยู่กันตามอัธยาศัยอยู่กันแบบพื้นๆเรียบๆคืออยู่บ้านอยู่เรือนเฮาล่ะพี่น้อง ต่างว่าเฮ็ดงานเนาะทุกคนทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อทำงานแล้ววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนได้มีงานมีการทำเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากเลยโดยเฉพาะ อ่าอย่างบอสโจเนี่ย เพิ่นก็มีโซเชียลให้ ศิลปินทุกคนได้ทำกันเป็นช่องของตัวเองให้มีรายได้เพิ่มให้มีรายได้เสริมอยู่ที่ความขยันครับ ผมเองก็บ่แม่นว่าขี้เกียจขี้คร้านบางเทื่อผมก็ได้ลงบางเทื่อผมผมก็บ่ได้ลงมันก็อยู่กับ สถานการณ์หน้างานด้วยว่ามันจะสะดวกแค่ไหนบางเทื่อเดินทางไกลๆสามร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ย มันก็บ่มีเวลาที่จะมาถ่ายกับพี่น้องพอค่ำมาปุ๊บเนี่ยพอมาฮอดงานนึงเนี่ย การละเล่นต่างๆมันไม่ใช่มีเฉพาะวงสาวน้อยนะครับ ไหนจะเป็นสไลเดอร์ของเล่นต่างๆเขาก็จะเปิดเครื่องเสียงแล้วก็เปิดเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์ ครับเมื่อมันมีลิขสิทธิ์เฮาก็ถ่ายทำบ่ได้ นะฮะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นหยังคำมอดคือบ่ถ่ายคนอื่นเขาคือถ่ายได้ อ่าผมยังบ่ทันได้เข้าใจในเรื่องโซเชียลดีปานใดซุมื้อนี้ผมถ่ายปึ๊บผมส่งไปบ้านครับ พอพอผมลงปึ๊บน่ะผมก็ให้ทางบ้าน เพิ่นเป็นคนเอ่อเฮ็ด ปกเฮ็ดหยังให้ เขียนคำเขียนหยังให้ผมเฮ็ดบ่เป็น ผมทำหน้าที่ถ่ายหน้างานอย่างเดียวถ่ายแล้วผมก็โหลดให้เขาเดี๋ยวเขาไปแต่งของเขาอยู่พุ่นเพราะว่าดึงเขามาอยู่ในให้เป็นแอดมินให้ ครับ แต่ไม่ได้มาด้วยผมบ่ได้มีคนถ่ายให้นะครับผมถ่ายเองทำเองนะครับก็เลย ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ความพร้อม แต่ศิลปินอื่นๆเพิ่นก็อาจจะมีแอดมินติดตัวมา เพิ่นก็มีเวลาถ่าย คือจั่งแอดมิน วงสาวน้อยจั่งซี้เนาะบอสโจเพิ่นก็ตั้งขึ้นมาหลายคนเพิ่นก็ถ่ายเพิ่นก็ได้หลายคลิป ผมทั้งขับรถทั้งเดินทางไหนจะมาเจอเพลงลิขสิทธิ์หน้างานอีกบางทีก็เนาะแต่วันนี้ก็ได้ถ่าย ตอนบ่ายสองอากาศร้อนมากนะครับบางเทื่อก็ย้อนแสง ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับขอบคุณมากมายเลยสำหรับ ความ เมตตาสงสารจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับไม่ว่าจะพลังเงียบหรือไม่เงียบก็ตามแต่นะครับเนาะ ผม กลัวที่สุดในเรื่องดราม่านะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ อันใดที่มันค่อนข้างจะ ไปในเรื่องดราม่าผมก็จะหลีกเลี่ยงในการถ่ายทำ อ่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ